Favorite of the Year ปี 2022 ใช้ทุกคลิปชอบมากมาแรงแซงทุกโค้งมากคือเป็น favorite เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของปานนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสิ้นปีแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราจะมาทำ Favorite of the Year ปี 2022 กันค่ะ เริ่มจากงานสกินแคร์กันก่อนนะคะ ที่เริ่มอันแรกเลยเนาะ อันนี้จะเป็นน้ำตบ Clé de Peau ตัวนี้ค่ะ จะบอกว่ามันเป็นน้ำตบที่แบบชุ่มชื้นมาก คือใช้ได้ทุกสภาพผิว คือผิวแห้งๆอย่างป่านอะไรอย่างเงี้ย ก็คือใช้น้ำตบตัวเนี้ย มันจะช่วยเตรียมผิวก่อนแต่งหน้าได้ดีมาก เติมความชุ่มชื้นได้ดีมาก คือชอบมาก เป็น favorite เลยนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้ก็จะเป็นเซรั่มค่ะ อันนี้เป็นเซรั่มของ Dior ค่ะ ตัวเนี้ยเพิ่งจริงๆเพิ่งได้มาตอนปลายปี แต่ว่าแบบมาแรงแซงทุกโค้งมาก คือเหมาะสำหรับคนที่รู้สึกว่าผิวมันอ่อนล้านอนน้อยอะไรอย่างเงี้ย คือตัวเนี้ยมันแบบทำให้ผิวเราแบบฟูได้ดีมากเลยอะฟูเหมือนนอนเต็มอิ่มอะไรเงี้ย ใช้คืนแรกก็คือเห็นผลแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยชอบมาก ประทับใจมากนะคะ เนื้อเขาอะมันจะแบบมีความแบบอย่างเงี้ย แล้วก็มันจะแบบซึมผิวไปเลยอะคือมันไม่เหนอะหนะด้วย เรารู้สึกว่าใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย หรือว่าบางทีเวลาเราเจอเจ้าสาวที่แบบนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้คือทาลงไปก็แบบช่วยฟื้นฟูผิวได้ดีมากๆ อันนี้คือแนะนำเลยค่ะ Dior ตัวนี้นะคะ เซรั่มแล้วต่อไปนะคะ สิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งของ Dior ก็คือตัวนี้ Moisturizer ค่ะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็น Moisturizer ที่แบบบางเบา คนผิวมันป่านอยากแนะนำมาก เพราะว่ามันไม่เยิ้มไม่มันระหว่างวัน แล้วก็ Moisturizer ตัวนี้เนื้อมันแอบมีความชมพูนิดนึง ด้วยความที่แบบเนื้อมันชมพูแบบนี้ เวลาเราลงบนผิวอะมันจะเป็นเหมือนเบสบางๆให้เราด้วยอะคือนอกจากผิวมันไม่มันแล้ว ผิวฟูแล้วอะแล้วก็เติมความชุ่มชื้นแล้ว มันก็แอบมีความแบบทำให้ผิวเราดูสว่างอมชมพูขึ้นนิดนึง อันนี้คือชอบมาก ประทับใจมากนะ แล้วก็คนผิวมันคือควรตำอันนี้คือควรตำเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ผิวแห้งรู้สึกว่าผิวมีริ้วรอยเยอะนะ อันนี้คือเป็น moisturizer ที่ป่านชอบมากนะคะของ Chanel ตัวนี้มันจะช่วยให้ผิวแบบ plumper ขึ้น ช่วยให้ผิวแบบฟูขึ้น แล้วก็แบบพวกริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะแบบไปช่วยพรางนะคะทำให้แต่งหน้าง่ายมากๆ เนื้อครีมของเขานะ มันจะมีความแบบ ข้นๆแบบนี้เลย ก็จะเหมาะกับสาวๆผิวแห้งหรือว่าคนที่มีริ้วรอยเยอะนะคะ แนะนำเลยตัวนี้คือแบบชอบมาก ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนของครีมกันแดด เป็นครีมกันแดดที่ใช้มาตลอดปี แล้วก็ไม่นับขวดแล้วค่ะ อันนี้คือจองแซมุน ครีมกันแดดจองแซมุน ตัวนี้รู้สึกว่ามันเป็นครีมกันแดดที่ไม่แห้งจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ทำให้รองพื้นเราแบบวาวจนเกินไปอะไรเงี้ย คือมันไม่ได้มีผลต่อ makeup อะมันสามารถ makeup ต่อได้ อันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบใช้ทุกวัน คือ love มาก แล้วก็ครีมกันแดดคือ SPF 50 แล้ว PA บวกบวกบวกด้วย คือกันได้ดีมากๆเลย ในส่วนของสกินแคร์บำรุงหน้าแล้วใช่ไหมคะ ส่วนของตัวเราก็ทิ้งไปไม่ได้นะ อันนี้คือ Chanel นะ ตัวนี้เลยนะ มันเป็น Limited ของ Chanel ซึ่งตัวเนี้ยเขานอกจากจะมี oil แล้วอะคือเขายังแบบมี shimmer แล้วก็มีน้ำหอมด้วย คือถ้าใครขี้เกียจทาน้ำหอมอะแค่ตัวเนี้ยตัวเดียวก็คือแบบอยู่เลย แล้วป่านทาให้เจ้าสาวทุกคน คือทุกคนชอบมาก ผิวมันจะวาว มันประกายอะไรเงี้ย คือแบบ love มากอันเนี้ยคือแบบกลิ่นดีด้วย ชอบมากจริงๆ เวลาทาผิวมันก็จะแบบมีความแบบวาวๆวิบวับอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวหอมด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบพวกน้ำหอมหรือว่า oil ทาตัวนะคะ ก็ไปลองตัวนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมาถึงอันนี้ Makeup Remover นะคะ ตัวนี้เป็นของ Yves Saint นะ ความชอบก็คือว่าเขาอะล้างเครื่องสำอางได้สะอาดมาก คือไม่ต้องออกแรงเลยอะกันน้ำแค่ไหนคือล้างออกหมด อันนี้คือชอบมากจริงๆ อันนี้เป็นไซส์ทดลองนะ มันมีไซส์ใหญ่ด้วย แต่ว่าป่านชอบพกไซส์เล็ก เพราะว่ามันรู้สึกแบบพกง่ายดี แล้วก็แบบแค่นี้ก็คือใช้ได้นานมากๆเลย ปังมาก ยังอยู่ในโหมดของบำรุงอยู่เนาะ ตัวนี้เป็นสเปรย์น้ำแร่ Fix Makeup ค่ะ ก็คือฉีดหลังแต่งหน้าเสร็จ มันจะทำให้เครื่องสำอางอะติดทนมากขึ้น แต่ว่าข้อดีก็คือเขาอะไม่เปลี่ยน texture ของ makeup เรา สเปรย์น้ำแร่บางตัว เวลาที่เราแบบว่าฉีดลงไปอะไรเงี้ย บางทีผิวมันดู matte ขึ้น มันดูวาวขึ้นอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยคือถ้าเราแต่งยังไงมันก็คืออยู่อย่างนั้นเลย แล้วมันก็ทำให้เครื่องสำอางติดทนมากขึ้นจริงๆ อันนี้คือชอบมาก ที่สำคัญคือกลิ่นหอมมากทุกคน กลิ่นเนี้ยที่ได้มาเป็นกลิ่นซากุระนะ เป็น limited เหมือนกัน แต่ว่าอีกกลิ่นหนึ่งที่มีขายตลอดนะคะ ก็คือกลิ่นกุหลาบ ลองไปดูกันนะคะ ต่อไปก่อนที่จะเข้า makeup นะคะ ตัวนี้เป็นฟองน้ำแต่งหน้านะคะ ที่แบบป่านใช้ทุกคลิป แต่งหน้าทุกคนเป็นฟองน้ำแบบใช้แล้วทิ้ง ข้อดีคือน้องไม่กินเนื้อรองพื้น น้องกินเนื้อรองพื้นน้อยมาก แล้วก็ตัวนี้คือมันมีความยืดหยุ่นมากอะลงรองพื้นได้เนียนได้กริบ ซื้อที่มัตสึโมโตะนะ นี่เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่น ชอบมากเลย ต่อไปนะคะเราจะเข้าโหมดของ makeup กันแล้วนะคะ ถ้าใครดูคลิปแต่งหน้าของป่านก็จะเห็นว่าป่านใช้ base 2ตัวนี้บ่อยมากค่ะ base Chanel นะคะ มี 2 สีที่ใช้ก็คือสีออคิด สีพีชจะเป็นโทนชมพูแล้วก็โทนส้มนะคะสำหรับใครที่แบบผิว cool tone อะไรเงี้ยก็จะใช้สีออคิดเป็นหลัก แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นสีแบบ warm tone อย่างป่านอะไรเงี้ยก็จะใช้สีพีชเป็นหลักนะคะ ก็จะช่วยแบบทำให้ผิวดูกระจ่างใส แล้วก็ดูสวยดูปรับสีผิวก่อนลงรองพื้น มันจะทำให้เราลงรองพื้นได้แบบง่ายขึ้น ลงรองพื้นได้น้อยขึ้นนะคะ ต่อไปก็คือรองพื้นค่ะ รองพื้นตัวนี้คือเพิ่งมาใหม่ เพิ่งออกปีนี้เลยนะของ Dior นะคะ เป็นรุ่น Dior Capture Total Cell Energy คือมันเป็นรองพื้นที่แบบเนื้อบางเบาเป็นผิวมากๆ แต่ว่าเตือนไว้นิดนึงสำหรับใครที่แบบเป็นสิวหรือผิวแห้งมากๆอะรองพื้นตัวนี้อาจจะไม่เกาะผิวนะ อาจจะต้องบำรุงแบบก่อนหน้าให้ดีๆหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าใครเป็นแบบผิวผสมหรือว่าผิวไม่ได้ขาดน้ำอะไรอะตัวนี้คือใช้ได้เลย คือเนื้อมันบางมาก มันเป็นรองพื้นที่แบบเป็นผิวมาก อธิบายไม่ถูก คือมันไม่หนาเลยอะมันไม่ทำให้ผิวดูแบบดูเป็นปื้นหรือว่าดูแบบ crack เลยอะเนี่ย แล้วที่สำคัญคือติดทนมาก ป่านใช้รองพื้นตัวนี้ให้เจ้าสาว แล้วเจ้าสาวทุกคนแบบรีวิวว่าแบบร้องไห้ยังไม่หลุด นี่เลยคือ work มากจริง มันแบบปังมากรุ่นนี้นะคะ รองพื้นแล้วก็ต้องคอนซีลเลอร์เนาะ จริงๆอะคอนซีลเลอร์คือ ลำบากใจมากว่าจะเลือกตัวไหนดี เพราะใช้หลายอัน น้องคนนี้คือ Clé de Peau นะคะ สี Ochre ค่ะ เป็นนี้เนื้อแห้งๆอย่างนี้ คือตัวเนี้ยที่หยิบมาเป็น favorite เพราะว่าป่านใช้ทุกวัน เป็นแบบชีวิตประจำวันอะความดีของน้องก็คือน้องใช้ง่าย อันนี้แบบใช้จริงเห็นไหมเลอะเลย คือปกติคอนซีลเลอร์อันอื่นอะเราจะใช้กับแปรง มันถึงจะแบบ work ใช่ไหม แต่ว่าตัวเนี้ยคือใช้นิ้วอะ warm ๆแล้วก็แบบกลบไปที่มือได้เลยอย่างรอยอย่างเงี้ย คือมันเป็นคอนซีลเลอร์ที่สามารถใช้กับนิ้วได้อะแล้วมันแบบมัน work อะแบบแปลกมากเหมือนกัน เพราะปกติคอนซีลเลอร์ใช้กับแปรงจะ work กว่า แต่ว่าตัวเนี้ยใช้กับนิ้ว work มากๆ แล้วแบบชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบแต้มแต้มกลบสิวอะไรเงี้ย คือมันง่ายมาก คือแบบแต่งหน้านิดเดียว ไม่ต้องลงรองพื้น แค่แต้มตัวนี้ ออกจากบ้านจบ love มากนะคะ ของ Clé de Peau ค่ะ รองพื้นไปแล้วคอนซีลเลอร์ไปแล้วนะคะขาดไม่ได้ก็คือแป้งฝุ่นเอาไว้เซตผิวนะคะ ที่ชอบมากก็คือ Chanel ตัวนี้ ดีมากเบอร์ที่ป่านใช้บ่อยคือเบอร์ 12 นะ มันจะแอบแบบติดอมชมพูนิดนึง เวลาแบบปัดลงบนหน้ามันจะทำให้หน้าดูแบบกระจ่างใส ที่สำคัญคือตัวเนี้ยมันไม่แห้งจนเกินไป แป้งฝุ่นบางทีอะเวลาลงบนหน้ามันจะดูแบบว่าดูเป็นแป้งดู crack อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวนี้คือเซ็ตรองพื้นได้ดี แล้วก็เนื้อดีดูแบบผิวยังเป็นผิวอยู่อะแล้วก็ไม่หลุดระหว่างวันคือเซ็ต makeup แบบติดแน่นทนนานเซ็ตใต้ตาก็ได้คือแบบได้ทุกสภาพผิวคืออันเนี้ยใช้เป็นกระปุกที่ 2 แล้ว แล้วก็จะหมดแล้วด้วย แป้งฝุ่นแล้วทีนี้เราก็ต้องมีแป้งอัดแข็ง ถ้าเป็นแป้งอัดแข็งนะคะ จะชอบตัวนี้ค่ะของ Gucci ค่ะ เบอร์ที่ใช้บ่อยคือ 0.5 คือมันเป็นแป้งอัดแข็งที่แบบไม่ดูเป็นแป้งเหมือนกัน <laughs> คือมันสามารถเติมระหว่างวันได้ เบลอรูขุมขนได้ดี นางมีความแบบลงไปเท่าไหร่ก็ไม่ดูหนา คือไม่รู้ว่านวัตกรรมอะไรของเขาเหมือนกันนะ คือแบบมันเบลอผิวอะแต่มันไม่ดูหนา เออ คือ love มาก แล้วก็แบบ touch up ระหว่างวันยังไงก็ไม่ดูแบบไม่ดู crack อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวเนี้ยจะแอบมีความแห้งนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครเป็นสาวผิวแห้งอาจจะต้องระวังนิดนึงอาจจะ tap แค่ T-zone อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าใครแบบผิวมันอันนี้คือแบบ work มากชอบมากของกุชชี่นะคะ เสร็จแล้วเรามาในโหมดสีสันกันบ้างเนาะ เริ่มจาก palette ตาแล้วกัน ใช้ทุกคลิปและมีทุกสีอ่ะเป็น palette ตาของ Peripera ค่ะ มีจะเกือบครบทุกสีแล้ว คือแบบถ้าใครดูคลิปของป่านก็จะรู้ว่าป่านแต่งหน้าตาม personal color อะไรอย่างเงี้ยซีเรียสเรื่อง personal color เนาะ ซึ่ง Peripera เขาเป็นแบรนด์ที่แบบราคาไม่แรง แล้วก็มีทุกแบบ PC อ่ะ มันมีตั้งแต่แบบ autumn จัดจ๋าเข้มเข้มน้ำตาลเลยไปยังพาสเทลอะคือแบบมีทุก PC เลย ใช้ได้ทุกแบบ personal color เลย ถ้าใครเป็น PC ไหนก็ลองไปหา palette ที่ตรงกับ PC ตัวเองดูนะคะ ที่ชอบมากก็คือ pigment ติดแน่นทนนาน ใช้ง่ายคือแบบช่างหลายคนก็ใช้ไปลองตามดูนะคะ สีตาแล้วทีนี้เรามาสีแก้มกันบ้างเนาะ สีแก้มที่ใช้แทบทุกคลิป ได้แทบทุกผิวเหมือนกัน <laughs> ก็คือ MAC ตัวนี้ค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในนี่ มันจะเป็นแบบโทนชมพูแบบใสๆแบบนี้นะ ทาได้ทุกผิวเลย แล้วทาแล้วคือดูหวานฉ่ำมาก คนชอบถามว่าปัดแก้มสีอะไร คือจริงๆอ่ะใช้หลายสี แต่ว่าจะใช้ตัวนี้ปัดแบบตัวสุดท้ายเนี่ย ปัดบนคนผิวเหลืองอย่างป่านมันก็ทำให้ดูแบบผิวดูโอเคขึ้น ดูชมพูขึ้น ดูน่ารักขึ้นอะไรอย่างเงี้ย หรือไปปัดกับสาวๆ cool tone ก็ใช้ได้ คือมันแบบชอบมากเลย ขึ้นมากเลยเงี้ย อีกอันนึงที่ชอบเหมือนกัน จริงๆมันเป็นปัดแก้ม แต่ว่าเราแอบเอามาเป็นแป้งที่ทาทั่วหน้า คือเป็นแป้งแบบ transition ละกัน เป็นของแบรนด์เกาหลี เบอร์ 01 นะ Warm Blending คือตัวเนี้ยด้วยความที่สีมันแบบออกพาสเทลมากๆอะเวลาเราเจอใครที่แบบอุณหภูมิสีมันเยอะมาก เหลืองมาก หรือว่าแบบดูซีดเกินไปอะปัดตัวเนี้ยทั่วหน้ามันจะช่วยทำให้ผิวดูแบบมีความอมชมพูขึ้น มีความละมุนขึ้นอย่างเงี้ยนะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าหน้าตัวเอง contrast เยอะ หรือว่าแบบดูดุเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ปัดแก้มแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันโดดจากผิวเกินไป ก็เอาตัวเนี้ยไปเป็นสี transition ได้ คือแบบนัวๆทั่วหน้าอะไรเงี้ย ก็คือสวยมาก ชอบมากตัวนี้ค่ะ อ่ะต่อไป bronzer จริงๆใช้เป็น contour ก็ได้นะคะ อันนี้ของ Gucci เหมือนกัน ใช้ในหลายคลิปมากๆนะคะ เบอร์ 01 คืออันเนี้ยถ้าใครเป็นคนแบบนี่นะ อันเนี้ยถ้าใครเป็นคนผิวขาวมากอะขาวแบบขาวสุดๆอะตัวเนี้ยเอาเป็นปัดแก้มได้เลย มันจะได้มีความแบบ ตุ่นๆละมุนละมุนลูกคุณหนูอะไรอย่างเงี้ยเซ็กซี่เล็กๆ คือแบบชอบมาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครผิวเข้มหน่อยอย่างป่านอย่างเงี้ยเป็นแบบ warm tone มากๆ แล้วก็ไม่ได้ขาวมากอะสามารถปัดเป็น contour ได้ สวยมากคือปัดแก้มก็ได้เป็น contour ก็ได้คือ work มาก แล้วสีอะความคือเขาอะจะเป็นสีแบบอมส้มๆน้ำตาลนิดนึงใช่ไหม แต่ว่ามันจะไม่เหลืองเกินไป คือมันจะมีความแบบว่าดูละมุนอะ bronzer บางยี่ห้อมันจะแบบเหลืองส้มจ๋าอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็คือปัดไปบางทีมันก็จะดูแบบหน้าส้ม ยิ่งเราเป็นคนผิวเหลืองอยู่แล้ว ปัดส้มมากๆมันก็ยิ่งส้มเข้าไปใหญ่ ตัวเนี้ยมันจะมีความแบบว่าอมน้ำตาลอมน้ำตาลอะไรเงี้ย เบอร์เบอร์ เนี่ยชอบมากเลยนี่นะคะ ต่อไปมาถึงมาสคาร่าแล้วกัน <laughs> อันนี้ก็ใช้ทุกคลิปเหมือนกันค่ะแบรนด์มูดคือมาสคาร่าตัวเนี้ยมันทำให้ขนตาแบบเด้งทั้งวันเลยอะไม่ตกเลยใช้ได้กับแบบขนตาแบบ ทุกคนเลยคือไม่ไหลไม่เยิ้มคือแบบชอบมากอันนี้นะแล้วก็ถ้าปัดแล้วใช้แบบพวกที่ดัดขนตาไฟฟ้าอะไรเงี้ยดัดขึ้นอีกทีก็คือขนตาอยู่เด้งทั้งวันเลยเขามีสีน้ำตาลด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากใช้แบบว่าให้ดูขนตาดูละมุนขึ้น ไม่ได้แบบเข้มจนเกินไปสีน้ำตาลก็มีนะคะ ใกล้หมดแล้ว นี่ค่ะ favorite จริงๆนะ อันนี้ต่อไปเป็นกาวติดขนตาปลอมค่ะ ใช้ของ Coslook ใช้มาแบบเอาจริงๆ น่าจะแบบเกือบ100แท่งได้แล้วอะเพราะว่าแต่งหน้าลูกค้า แต่งหน้าเจ้าสาวไปทำงานก็คือใช้กาวติดขนตาตัวนี้ตลอด อยู่แน่นทนนานร้องไห้ไม่หลุด อันนี้คือแบบ ชอบมาก work มาก แต่ว่าแอบมี trick นิดนึง ถ้าจะใช้ตัวเนี้ยแอบแบบเหมือนช่วงแรกๆอะถ้าเนื้อเขาเหลวๆมากๆอะแอบเปิดฝาเขาไว้นิดนึงอะให้มันแบบมีความแบบหนืดขึ้น แล้วก็ใช้คือมันจะแบบติดแน่นมาก ชอบมาก ใกล้หมดแล้วค่ะลิปสติกแล้วทุกคน อันนี้นะคะก็ปั่นก็แบ่งลิปออกเป็น 3 แบบเนอะถ้าเป็นลิป matte เลยนะคะ ก็จะชอบตัวนี้ของ Dolce & Gabbana ค่ะ คือมันเป็นสีลิปสีนูดส้มที่ไม่ป่วย แล้วก็แบบทาขอบปากก็ทาสีอื่นแบบกลางปากอะไรเงี้ย คือแบบช่วยเบลอขอบปากได้ดีปิดสีปากมิด แล้วก็คน warm tone ใช้แล้วก็แบบไม่โดดจนเกินไปอะ่ะ มันเป็นส้มนูดที่แบบสวยอะ่ะ แล้วก็ไม่แก่ด้วย ไม่น้ำตาลเกินไปด้วยนะ อันนี้คือชอบมากของ Dolce & Gabbana นี่ ใช้จริงใกล้หมดแล้ว ส่วนอันต่อไปถ้าเกิดว่าใครชอบลิปจิ้มจุ่มแบบจุ่มไม่หลุด แบบว่าติดทนนานติดทั้งวันอันนี้คือกุชชี่ค่ะ Red Cinnamon มันจะเป็นสีโทนชมพู peach peach ปกติลิปจิ้มจุ่มอะบางทีอะมันจะมีความ matte แห้งทำให้ปากลอก แต่ตัวนี้เนื้อสบายปากมาก แล้วข้อดีคือปิดสีปากมิดแล้วก็ blend ได้ด้วยสำหรับใครที่อยากทาให้มันดูระเรื่อระเรื่อแบบธรรมชาติอะไรเงี้ย ตัวนี้คือ work แล้วก็ติดทั้งวัน คือกินข้าวก็ยังไม่หลุด คือชอบมากอันนี้นะคะ ทาได้แบบว่า everyday เลยค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ ถ้าใครเห็นป่านทา gloss ก็จะรู้ว่าใช้ gloss ของกิโกะตลอด คือสีด้านเนี้ยไม่รู้คือมีหลายสีมากใช้อะไรไม่รู้แต่ว่าเราใช้ด้านนี้ ด้านที่เป็น gloss ใส คือมันเป็น gloss ที่แบบว้าวมากอะทาแล้วปากฉ่ำแบบฉ่ำไม่ไหว ทาแล้วปากดูสุขภาพดีมากอันนี้นะคะ ก็คือชอบมาก ส่วนด้านนี้ก็ไปซื้อตามแบบสีที่เราชอบได้เลยนะ แต่ว่า gloss มันจะเป็น gloss ใสทุกเบอร์นะคะ ประมาณนี้ค่ะ และนี่นะคะก็คือ favorite ของป่านนะคะ ทั้งหมดในปี 2022 นะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ แล้วก็ถ้าปีหน้าป่านจะมีอะไรใหม่ๆนะ หรือว่ามีเครื่องสำอางใหม่ มีเทคนิคอะไรใหม่ๆนะคะ ก็อย่าลืมติดตามในช่องของป่านด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด subscribe ช่องของป่านด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครมีอะไรอยากแบบว่าแนะนำหรือว่าใช้อันไหนแล้วชอบนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างบอกกันด้วยนะคะ เผื่อจะไปตามๆบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอ Happy New Year ทุกคน สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ ขอให้ทุกคน happy มากๆ มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ